เลี้ยวไปเลยนาย เจ้าสิมาคาตะลำอยู่หั่น
ครับ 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 เอา แก๊ป
เดี๋ยว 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 ถ่าแก๊ปก่อน
ทางไหน ทางไหนวะ ก็ไปพูด เอา ครับ
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
เอา บ่ทันแล้ว โอ้ย บ่รู้เฮ็ดแค่สองศอกก็พอแล้ว
แหมใหญ่โพดบ่ ใหญ่ไส แห 10 ศอก
นี่จากครับ บุ้งออกไปแล้วนะ
บรรยากาศครับ เขาเฮ็ดทางรถไฟอยู่พุ้น คือสิย้านน้ำท่วม ท่วมคักท่วมแน่ เบิ่งทางรถไฟ ขึ้นแล้ว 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 เอา คือบ่มีแดด คือฮ้อนแท้วะ เป็นกะไดก็นาย มันตึกๆ ตักๆ ในบ่เดี๋ยวนี้
บ่ บ่ ปลาบ่มี ปลาไว้นำผักบุ้งบ่ล่ะ ปลามันหมายเก่าอยู่นะ หมายมันมานี่ มีปลามาเลย
บ่โดนเลยเหรอ เราถึงสะพานพุ้นเลย จักช็อตพุ้น เป็นได เอา ทางพุ้นขึ้นแล้ว ทางพุ้นขึ้นแล้วพุ้น โอ้ พุ้นขึ้นแล้วพุ้น คุณไทยของคุณบ่คือเลยเหรอ
ไม่มีอะไรเลย ตัวเดียว
ไปลุ้นตัวพุ้นก็ได้ซั่น
พูดเลย พูด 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 กำลังยื่นเงิน เขาค่อยๆ จูดมา ไปเลย บอกมันตัว เผา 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 นั่น ใช้คาถาเผา เผา เผา
อยากดีกับหมุนแล้วครับ
ต้องหมุน ใช้คาถาไป เผา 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 อะ เออ โอมนะโมตัสสะ นะโมตัสสะ
ลากมา ลากไปลากมา ลากไปลากมา เดี๋ยวจะฟ้าว อันพูดทางนั้นก็ได้
เตรียมเผาดู
เป็นไงตัวนี้ เอาคือสิบังเสาบาด
โอ้ ท่านก่อเผาอยู่นะ
ฮะ
หมุนหมุน
บ่ทันได้เข้าเผาติเดี๋ยวนี้ เอ้า
โยกโยก
สองตัวเลย
เออ
บ่ทันได้เข้าเผาบ่
ตัวหนึ่งมันนิ่งเลย ปลานิลไหม
หืม
โยกโยกลงไปครับ ลงไปครับ
โยกวันไปวันมาครับ โยกวันไปวันมา ดึงพุ่น ดึงไปหาไฟหลัวพุ่น โอ้
มันนอนอยู่กลางแดด
ดึงไปหาไฟหลัวพุ่น
นิ่งเลยแบบ ปลาตะเพียนพัดลง
มันมาอยู่กลางเนี่ยมัน
ดึงไป
ปลาตะเพียนเข้าแล้วตัวหนึ่ง
พวกนี้ตัวอยู่กลาง
ตัวอยู่กลางมันได้เข้าเด้อ
บ่เข้า
เออ โยกไปโยกมา มันบ่เข้าดอก
ปลาคือมึนเหรอ ปลาคือมึน
ไปขึ้นรถท่าน
อุ้มเอา
ขึ้นรถ
ขึ้นรถ ขึ้นรถ ปลายังขาวไงเหรอวะ
โอ้ งาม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  เข้าอยู่ เข้าอยู่ เดี๋ยว เข้าอยู่ ตัวงามอยู่ โอเคครับ ค่อยว่ากัน
บ่เข้า